เผยสถานะของใบเฟิร์นและเจมมาหลังหลุดเกินเรียกเต็มปากค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงนะคะสำหรับสาวใบเฟิร์นที่มีผลงานการันตีความสามารถอย่างมากมายค่ะ เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มเจมส์ก็ไม่เบาเช่นกัน กับล่าสุดนี้นะคะได้มีการโพสต์ภาพผ่านทาง IG Story ค่ะใบเฟิร์นได้โพสต์คลิปที่เป็นการเรียกเสียงฮาจากแฟนคลับ เมื่อเจ้าตัวอัดลงสื่อชวนเจมมาเนี่ยไปดูงานแต่งโดยในคลิปเองใบเฟิร์นได้พูดว่ามาดูงานแต่งมาดูงานกับแฟน จากนั้นหนุ่มเจมส์ก็ได้พูดตัดบทว่าไปทำงานได้หรือยัง หลังจากนั้นในช่วงท้ายจะเห็นได้ว่าสาวใบเฟิร์นเองก็ได้ทำเสียงเอฟเฟกต์เข้าไปด้วย บอกว่าเป็นโสดมากงานนี้สาวใบเฟิร์นเองก็เปิดเผยถึงความรักที่คุณพ่อจตุรงค์มุกโจ๊กเองนั้น อยากให้เธอเองมีแฟนที่ดีค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวใบเฟิร์นด้วยค่ะ